วันนี้ผมมากับคีย์บอร์ดหน้าตาอาจจะธรรมดานะ แต่ข้างในเป็นสวิตช์ Magnetic Switch เลยนะครับผม โอเคขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผม zagteen วันนี้นะผมก็มีคีย์บอร์ดจากทาง AJAZZ มารีวิวนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดรุ่น AK680 Max HE นะฮะตัวนี้เป็นแบบเชื่อมต่อสายอย่างเดียวนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทาง Tsunami ด้วยนะที่ได้ส่งตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมาให้ผมได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลทั่วไปกันก่อนนะครับผม สีที่เขามีให้เลือกเนี่ยก็จะมีเพียงสีดำสีเดียวนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบเชื่อมต่อสาย USB เนาะ อุปกรณ์ภายในกล่องตัวนี้มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็จะมีตัวคีย์บอร์ดที่แถมตัว cover หรือว่าตัวกันฝุ่นมาให้เวลาเราไม่ได้ใช้งานนะฮะ2เนี่ยก็จะเป็นตัว USB-C to USB-A ที่มีขนาดความยาวอยู่ที่ 1.6 เมตรนั่นเองนะฮะ3ก็จะเป็นตัวถอด keycap พร้อมทั้งตัวถอดสวิตช์เป็นแบบ 2 in 1 นะครับผมสีนี่จะเป็นคู่มือการใช้งานนั่นเองนะฮะโอเค วัสดุและดีไซน์ของเขาเนี่ยตัว body ของเขาหลักๆ คือจะเป็นแบบ ABS เลยนะครับผมส่วนตัวคีย์บอร์ดเขาเนี่ยจะเป็น gasket ซึ่งจะมีแบบช่วยลดซับแรงเสียงกดของเรา แล้วก็เขายังใส่ตัวอลูมิเนียมก็คืออยู่ข้างหน้าอยู่รองจากตัวสวิตช์นะจะเป็นอลูมิเนียม คือเวลาเรากดไปทำให้รู้สึกว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมส่วนตัว keycap ของเขาเนี่ยจะให้เป็นแบบ ABS Double Shot เลยนะ ก็คือตัวสีขาวหรือว่าตัวภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นแบบ 2 ชั้นนั่นเองนะ ไม่ใช่เป็นแบบสกรีนหรือเลเซอร์นะก็เป็นพลาสติก 2 ชั้นมาประกบกันก็คือ Double Shot นั่นเองนะผมส่วนภาษาไทยเนี่ยก็เวลาใช้งานก็จะมีการหลุดลอกไปบ้าง เพราะว่าเป็นแบบการสกรีนลงไปเนาะส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าไม่มีหลุดหายอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนรอบๆตัวคีย์บอร์ดด้านข้างก็ไม่ได้มีอะไรนะ จะเป็นแบบโล่งๆเลย ส่วนด้านล่างของตัวคีย์บอร์ดนะก็จะมีสกรีนคำว่า AJAZZ อยู่ข้างล่างตรงนี้นะฮะ ส่วนข้างบนตรงนี้นะฮะเลื่อนมาจะเป็นดีไซน์รูปโค้งมนนะผม เพื่อนๆจะเห็นเป็น USB Type C อยู่ 1 ตำแหน่งนั่นเองนะ ส่วนที่เว้นว่างไว้ตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกสวิตช์ปิดเปิดสลับโหมดต่างๆ ในส่วนของที่เป็นแบบรุ่นที่เป็นแบบไร้สายนะ ตรงนั้นจะมีปุ่มใช้งานตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น USB-C ตำแหน่งเดียวนั่นเอง ถัดมาด้านหลังตัวคีย์บอร์ดมีอะไรบ้างก็จะมียางกันลื่นทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะมีตัวปรับระดับความสูงตัวคีย์บอร์ด 1 ก็แบบยังไม่ปรับอะไร 2 ก็คือยกมา 1 ข้อคือขาสั้น 3 ก็จะเป็นขาที่ยาวที่สุดนะครับผมทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยยกขึ้นมาสูงตามสรีระหรือว่าความต้องการของผู้ใช้ในแต่ละคนนะฮะส่วนฝั่งซ้ายบนตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะคือ Cap Lock Windows Lock แล้วก็ OS นะจะมี 3 สถานะเวลาเรากดใช้งานนะ ส่วน Layout ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็น ANSI นะเป็นคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย เป็นคีย์บอร์ด TKL 68% และก็มี 68 ปุ่มด้วยกันนะครับผม ส่วนตัว PCB เนี่ยสามารถ Hot Swap ได้หรือว่าเปลี่ยนสวิตช์ได้เลยนะ เพราะว่าสวิตช์ตัวนี้นะเป็นแบบ Magnetic Switch ก็คือจะไม่มีขาทองแดง2ขานะคือจะเป็นขาพลาสติกเขี้ยวเพื่อควบคุมเวลาเราแหย่ลงไปเนี่ยจะเข้าล็อกพอดีนะไม่จำเป็นต้องกลัวว่าเอ้ยเราแหย่ไปเนี่ยมันจะทำขางอหรือเปล่านี่ไม่ต้องห่วงเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถปรับระยะการกดลงไปได้ด้วยนะผมก็คือเราจะกดมากกดน้อยหรือว่ากดต่ำกดนิดนึงก็คืออยากให้ตัวสวิตช์ทำงานเนี่ยเราสามารถ custom ได้ตามต้องการเลยนะแต่เดี๋ยววิธีการใช้งานหรือว่าปรับแต่งตรงไหนเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะส่วนสวิตช์ที่เขามีมาให้เนี่ยก็เป็นอย่างเดียวเลยเป็น Magnetic Switch ก็คือจะเป็นสวิตช์พูดง่ายเลยจะเป็นเหมือน linear จังหวะเดียวนะคือกดจึ๊บจึ๊บลงไปแต่รู้สึกว่าจะมีความหนืดกว่า linear แบบปกติหรือว่าเป็น red switch อะไรอย่างเงี้ยกว่าประมาณหนึ่งนะจะมีความหนืดนิดนึงก็คือถามว่าลั่นง่ายไหมก็ลั่นง่ายอยู่ที่ว่าเราจะปรับความ sensitive ประมาณไหนนะครับผมส่วนขนาดตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะอยู่ที่324คูณ115คูณ55มิลลิเมตรนั่นเองนะฮะแล้วก็น้ำหนักตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยอยู่เพียง610 กรัมนะผมก็ถามว่าหนักไหมก็ไม่ได้หนักนะแต่ถ้าพกพาผมว่าสบายๆนะผมสำหรับคนที่แบบอยากได้คีย์บอร์ดเล็กๆเอาไปใช้งานข้างนอกก็ผมว่าเหมาะเลยแหละส่วนคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยไม่มีไฟ backlight หรือว่าไฟ RGB มาให้นะจะเป็นแบบ no lighting นั่นเองนะครับผมส่วน response rate เนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ 1K นั่นเองนะครับผมส่วนราคาตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1,049 บาทนะครับผมการรับประกันของเขาก็อยู่ที่ 1 ปีนั่นเองโอเคเดี๋ยวขอแจ้งโปรโมชั่นกันก่อนนะครับผมตอนนี้ก็จะมีคีย์บอร์ด ajazz AK820 Max SN MGN เนี่ยราคาพิเศษอยู่ที่ 2,754 บาทแล้วก็ ajazz AJ039 WH ตัวนี้ราคาพิเศษจะอยู่ที่ 319 บาทและสุดท้ายเนี่ยจะเป็น ajazz AK992 SL นะราคาพิเศษอยู่ที่ 1,833 บาทนะแล้วก็จะมีพวก voucher ส่วนลด 75 บาทส่วนลด 125 บาทส่วนลด 150 บาทเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดส่วนลดไว้ให้แล้วก็จะทิ้งไว้ที่ช่อง description ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะก็คือที่พูดไปเป็นอลูมิเนียมนะตรงนี้แผ่นที่รองจากตัวสวิตช์หรือว่าแบบเป็นแบบเหมือนแบบบ่ารองตัวสวิตช์เนี่ยก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมข้างในตรงนี้เลยนะเห็นเงาเงาวับๆนะผมนี่แบบนี้แล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ยเป็นแบบสัญลักษณ์บวกแล้วก็มีบ่ารองข้างๆด้วยทำให้เวลาเราเสียบตัว keycap ลงไปเนี่ยมันทำให้ตัว keycap เนี่ยมีอาการโยกค่อนข้างน้อยนะคือขยับนิดเดียวนั่นเองสวิตช์ของเขาเนี่ยจะเป็นจากทาง AJAZZ เองเลยนะก็คือจะมีปั๊มโลโก้ไว้ตรงนี้เลยครับว่า AJAZZ เลยนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ใช้งานซอฟต์แวร์กันนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการทดสอบเสียงคีย์บอร์ดนะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันไปโอเคนะฮะอันนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการโหลดซอฟต์แวร์แล้วก็การติดตั้งใช้งานกันนะครับผมอันดับแรกก็มาถึง Google เนี่ยพิมพ์ไปเลย Gamer นะครับผม Gamer Lab อันนี้ มาแรกเลยตัวนี้นะครับผมตัวแรกกดเข้าไปเลือกเป็น Service Software and Manual นะครับผมนี่ปุ๊บตัวแรกเลยตัวนี้นะครับผมสำหรับใครที่หาไม่เจอก็ลองเลื่อนมาข้างล่างนะฮะอาจจะมีรุ่นใหม่ๆมาโดนทับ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 ไปข้างล่างบ้างนะครับผมก็ตัวนี้แหละกดปุ๊บดาวน์โหลดติดตั้งใช้งานเหมือนโปรแกรมทั่วไปเลยนะฮะโอเคเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยหน้าตาซอฟต์แวร์ก็จะประมาณนี้เลยด้านบนเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือหน้า main ก็คือหลักนั่นเองนะครับผมตัวนี้จะเป็นคือปรับแต่งนู่นนี่นั่นได้นะปรับแต่ง key ต่างๆตรงนี้ได้แล้วก็ key setting ตัวนี้สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็มีพวก macro ก็คือหน้า main นี่จะเป็นฟังก์ชันต่างๆที่รวมไว้ให้นะครับผมมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนี่ตัวนี้อันอื่นผมอาจจะไม่ได้พาดูละเอียดนะอาจจะดูพาดู magnetic โดยเฉพาะก็คือตัว magnetic จุดขายเขาเลยคือตัวนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ให้ดูมีการกดขยับอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะกด H นิดนึงนะนี่เห็นไหมฮะตัวหน้าจอมันจะขึ้นผมแตะนิดนึงก็คือสีออกม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินถ้าผมกดลงอีกคือเซนตัวสวิตช์ทำงานนี่เห็นไหมเอาเป็นสีส้ม จึ๊บ จึ๊บ ประมาณนี้ นี่ แต่นิดนึงก็จะลั่นแล้วนะขนาดยังไม่ได้ปรับอะไรเลย โอเคถ้าสมมุติผมจึ๊บจึ๊บปรับค่าจึ๊บอัพให้มันเร็วๆหน่อย แบบนี้ จะประมาณนี้แหละนะผมก็ยังไม่ได้แบบเล่นไม่ค่อยเป็นซะด้วยสิชอบแบบใช้เดิมๆผมลองปรับดูอะไรแล้วมันก็สำหรับผมไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่สำหรับเพื่อนๆอาจจะสัมผัสได้ถึงความเร็วหรือว่าแบบความหน่วงความช้าลงหรือว่ากดนิดนึงก็ติดอันนี้อาจจะรู้สึกได้เป็นบางคนนะแต่สำหรับผมเนี่ยมันระดับแบบมิลลิเมตรแบบเล็กมากๆคือสำหรับผมแบบไม่ค่อยรู้สึกสักเท่าไหร่ถัดมาก็จะเป็น Advanced Setting ก็คือปรับนู่นปรับนี่ได้ละเอียดขึ้นปรับแต่งอื่นๆตัว FN Setting ล่ะมีอะไรบ้างก็ FN กดปั๊บสีแดงก็คือมันจะเป็นฟังก์ชัน F1 จะอยู่ตรงนี้นะนี่เห็นไหมตามสีเลย macro ปรับได้แชร์ก็คือตัวแชร์ setting เขาจะมีคนที่ทำแบบ setting แล้วก็ปล่อยแชร์ให้สามารถโหลดมาใช้งานกันได้นะคือสำหรับใครที่ขี้เกียจทำเองสามารถโหลดมาได้นะครับผมแบบนี้เนาะนี่แชร์ macro ก็มีนะฮะ เยอะแยะมากมายเลยสามารถดูกันได้ เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับการรีวิวแล้วก็การทดสอบใช้งานการทดสอบเสียงต่างๆของตัวคีย์บอร์ดตัว AJAZZ AK680 Max HE เป็นแบบเชื่อมต่อสาย USB-C นะฮะถามว่าราคานี้เป็นไงผมมองว่าก็โอเคนะสำหรับใครที่ต้องการจะลองใช้คีย์บอร์ดเป็นแบบ Magnetic Switch สักครั้งหนึ่งก็คือราคาไม่ได้สูงมากเลยถ้ากดส่วนลดแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ถึง1,000เลยนะฮะก็ถือว่าราคาดีมากแถมยังแบบเป็นคีย์บอร์ดที่ไซส์ค่อนข้างเล็กสำหรับใครที่แบบเอาไปเขียนโค้ดหรือที่ไม่ค่อยได้ใช้ตัว ฟังก์ชัน F ข้างบนหรือว่า numpad เนี่ยก็โอเคเลยนะสำหรับใครที่ต้องการพื้นที่ที่ไม่กินพื้นที่โต๊ะมากขนาดเล็กเบาแล้วก็ไม่ได้ต้องการแสงไฟอะไรมากหรือปรับแต่งอะไรมากมายคือเสียบสายปุ๊บพร้อมใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องการไฟมาเป็นตัวช่วยอะไรอย่างนี้นะก็โอเคเลยนะผมสำหรับใครที่อยากลองคีย์บอร์ดเทคโนโลยีใหม่ๆไม่อยากจะจ่ายเยอะหรือจ่ายสูงเกินไปก็ลองดูตัวนี้เป็นตัวเลือกได้นะก็คือ โอเคเลยแถมจะได้เป็น keycap แบบ ABS Double Shot ด้วยนะไม่ต้องกลัวว่าภาษาอังกฤษจะลอกอะไรเลยนะก็สำหรับใครที่เขียนโค้ดอยู่แล้วเนี่ยผมมองว่าน่าจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักๆเลยหรือใครจะไปเล่นเกมทำงานอะไรก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะอยู่ที่ว่าเพื่อนๆพอใจระดับไหนในกับแบบคีย์บอร์ดแบบนี้ดีไซน์นี้ layout นี้นะครับผมก็ลองดูกันได้เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้ลองซื้อไปใช้งานทดลองใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวสินค้าตัวไหนโปรดติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ